ชาวเน็ตเอ็นดู นางเอกดังเก็บอาการไม่อยู่ หลังเห็นทิมพิธาลั่นกลางวงฉันชอบเขา กลายเป็นคลิปที่แชร์เป็นไวรัลล่าสุดในโลกโซเชียลที่ทำชาวเน็ตแซวด้วยความเอ็นดูทันที หลังนางเอกสาว กรีนอัษฎาพรที่กำลังสัมภาษณ์เคลียร์ประเด็นตกเป็นหนึ่งในห้านางเอกที่มีชื่อเป็นตัวเก่งในข่าวอักษรย่อ ซุ่มคบไฮโซเจ้าของโรงแรมอยู่แท้ๆ แต่ทันทีที่หลังหันไปเจอนักการเมืองคนดัง ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาร่วมชมละครเวที WATERFALLA New Musical ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ สาวกรีนก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่กรี๊ดแตกกลางวงสำงานนี้สาวกรีนเอ่ยปากบอกฉันชอบเขามากขอเขาถ่ายรูปได้ไหมอาจจะเป็นอะไรไหมอ่ะ เรียกเสียงฮาจากพี่ๆนักข่าวกระจายด้านชาวเน็ตตกแซวเพียบด้วยความเอ็นดูเช่นทั้งสวยทั้งน่ารักดูจริงใจชอบก็บอกว่าชอบปลื้มใครจัดเต็มเลยไม่ต้องแอป นางไม่เก็บเลยชอบคือชอบ 555,555 แบบนี้แหละดาราที่ชอบ กรีนไม่ปรุงแต่งเลยความสวยด้วยกรีนสวยมากค่ะและอื่นๆ